ก็ได้ แต่วันที่ตัดสินใจกับยูมิพลัสเนี่ยในวันที่ ได้ชีวิตใหม่จากที่นี่ เดียเป็นคนป่วยที่ได้รับสินค้านะคะจากยูมิพลัสแล้วก็ทำให้เราสามารถได้มีชีวิตที่อยู่ยาวนานขึ้น และนะคะนอกเหนือจากนั้นก็คือได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจ กับท่านประธานทั้งสองท่าน เดียก็รู้จักท่านนะคะตั้งแต่10 กว่าปีก่อนนะคะที่ อยู่ M นะคะท่านก็มีรายได้ร่วม3 ล้านบาท เราเคยเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจในการประสบความสำเร็จในส่วนที่ท่านเคยทำวันที่ท่านมาอยู่กับยูมิพลัสเปิดบริษัทยูมิพลัสเดียก็มีความเชื่อ ในวันนั้นที่เดียสมัครเข้ามาสำนักงานใหญ่ที่นี่ยังไม่เปิดโรงงานก็ยังไม่มีสินค้าก็มีไม่กี่ตัว สิ่งหนึ่งนะคะที่เดียตัดสินใจวันนั้นคือความเชื่อล้วนๆเชื่อในความตั้งใจของทั้งสองท่านประธานเชื่อในสินค้าที่ดีที่ท่านรองศาสตราจารย์วิจัยออกมา เชื่อในสิ่งที่บริษัทมีให้นั่นคือระบบยูมีซิสเต็มแล้วความเชื่อนี้แหละค่ะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เดียนำไปสู่ในทุกๆภูมิภาคถามว่าในวันที่เราได้ชีวิตกลับมาใหม่ ในวันที่เราดีขึ้น สิ่งหนึ่งนะคะที่เดียตั้งปณิธานกับตัวเองในวันนั้นว่าถ้าชีวิตที่เหลืออยู่ เรานะคะยังพอที่จะช่วยเหลือคนอื่น ได้บ้าง ไม่มากก็น้อย คนที่เขาต้องการชีวิต ยังคงอยู่นะคะ หรือคนที่เขามีคุณพ่อคุณแม่ที่เขารัก หรือนะคะคนที่เขาไม่มีเงินจะให้ ลูกไปโรงเรียน เดี๋ยวเห็นคนจนมากมายนะคะรายล้อมในทุกๆพื้นที่ มันจึงทำให้เดียมองเห็นว่าวันนี้ ถ้าชีวิตที่เหลืออยู่ สิ่งที่เดียจะต้องทำงานนั้นต้องเปลี่ยนแปลงโลกได้แล้วเดียก็เจอกับยูมิพลัสปรบมือดังๆให้กับยูมิพลัสด้วยค่ะ วันนั้นตัดสินใจนะคะถามว่าตัดสินใจเป็น Diamond 3 เดือนจริงๆแล้วเดียจบ CBD ได้ตั้งแต่อาทิตย์แรกด้วยซ้ำเดียเชื่อว่าหลายท่านก็ทราบแต่ถามว่าทำไมเดียถึงมุ่งมั่นตั้งใจในการทำระบบเพราะเดียอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่า1วงกลมที่เป็น VIP ทุกๆคนจาก Bronze Silver Gold เป็น VIP สาขาแรกที่เดียเปิดคือสาขาอำเภอพิมายหรือโคราชคนจนเยอะมากคนป่วยก็เยอะ นะคะเดียอยากช่วยเหลือเขาทุกคนแต่เดียก้าวขึ้นมาจากการเป็น VIP แล้วเดียก็อยากให้รู้ทุกท่านทราบว่าเป็น VIP ก็จบ Diamond ได้เป็น VIP ก็จบ CBD ได้ ใช้ระยะเวลาในการนะคะ ปั้นในส่วนขององค์กรทีมงานดูแลจัดระบบต่างๆนะคะในการตัดสินใจวันนั้นได้ก่อเกิดผู้ที่มีแนวคิดเดียวกันนะคะตามมามากมายเหลือเกินในการตัดสินใจนะคะในครั้งนั้นมันทำให้เกิดพลังบางอย่าง พลังแห่งความเชื่อมีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ตามมาคือพลังแห่งความสำเร็จของคนที่จบป.2 จบป.4 อ่านหนังสือไม่ออก เขียนไม่ได้ เดียเชื่อค่ะ ว่าคนในประเทศไทยเราหรือเพื่อนเพื่อนบ้านพี่น้องเราอะ ทุกๆคนล้วนแล้วแต่มีความสามารถในหลาย ๆ พื้นที่ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดคือคำว่าโอกาส ถ้าเดียเป็นบุคคลหนึ่งที่ส่งมอบโอกาสให้กับคนอื่นได้